อันนี้เป็นผักหลังบ้าน
ใช่
อันนี้ไปผัดใส่ไข่อร่อยมากเลย
อือฮึ
เขาชื่ออะไรนะผักอันเนี้ยโมร็อกโก เอ๊ะ
โมร็อกโก
โมร็อกค่ะโมร็อกกาโมร็อกกา
โมร็อกโก
ไม่ใช่โมร็อกโกเว้ย แซ่บนะคะอันนี้
แม่อย่าอย่าเอาแบบนี้นะอย่าเอาแบบนี้
เอออันนี้ไม่ได้เอาเอาอันนี้นี่เป็นผักอันนี้เป็นผักที่เรากินได้
ไหนขอดูซิขอดูซิ นี่
นี่ผัดใส่ไข่
นี่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ปลูกเด้อมันเป็นหญ้าที่เขามันขึ้นแต่ว่ามันเป็นผัก
มันขึ้นเอง
ขึ้นเองตรงสวนแตงโม
ส่วนแตงโมหมด
โอ้โหเยอะเลยอะตินา มีแต่อันแบบ
โอ้ย
อ่อนๆเลยอะ
นี่
ไปผัดใส่ไข่
นี่ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะนี่สวนผักนะคะ สวนผักนะคะ ตินาไปโอ้โห เวอร์วังแล้ว
<laughs>
จะพาลูกไปเดิน
มีเด็กหัวเราะด้วย
จะพาลูกไปเดินค่ะไปเดินซื้อของออกกำลังกาย
แม่ดู
เดี๋ยวเราต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ด้วยส่ง เอส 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 เอ็ม เอส ไปแล้ว
นี่ค่ะ
ขายอะไรอะคุณ
ถ่ายผักไงน่ะ
ผักอันนี้ไง นี่นี่ ทางนี้ต้นนี้เยอะ
No, I have to go through them. ตอนนี้ฉันก็เห็นแม่ แม่ ฝากฮัลโหลสิ
อืม ฮัลโหล
แน่ผัก
เก็บผักกันค่ะ
โอเค
เก็บผักกัน ผักอันนี้ไม่ใช่เป็นหญ้านะกินได้นะคะ กินได้นะคะ
อืมมันไม่มีน้ำด้วย
ไม่มีน้ำค่ะอร่อยค่ะ
เนี่ย
อร่อยมากตีนามาดูสิ ดู
โอ้ยเก็บเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราเอาไปผัดใส่ไข่
เราไป
วันนี้เพิ่งจะกินเพิ่งจะกินอันนี้เพิ่งจะผัดใส่ไข่มาวันนี้
นี่ค่ะ
โอ้ถ้ายายอยู่ด้วยยายมาเก็บตายเลยเนี่ย ใช่ไหม
อยู่ใน
ยายยายต้องชอบแน่ๆเลย
เออฮะ
เดี๋ยววันหลังพายายมา
เห็นแม่ตัดตอนนี้
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ยาย
ตอนนี้แม่โตนตัดอยู่ ตัดตัด
มันเป็นผัก
ผักกินได้ ตัด
ไปเอาแค่นี้ก่อน
ตัดหมดเลยเนี่ยตัดหมดเลยอ่ะโอ้ตรงนั้นตรงนั้น
รอ มันอยู่หลังบ้านเราเรากินโอ้ย นี่ให้เขาดูด้วยตรงเนี้ยเพียบเลยขึ้นเพียบเลย นี่ขึ้นหมดเลยตรงเนี้ยใช่หมดเลย
ขึ้นหมดเลย
พอละ เราได้แล้วเราก็จะเอาไปเก็บ
แม่ this way
เดี๋ยวเราไปเดิน
this way
เอาไปให้ daddy daddy นี่ไหนวะ
ตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้วนะคะบาย